สวัสดีค่ะ มิสแกน เฮ้ย ลืมสโลแกนช่องเราได้ไง สวัสดีค่ะ พบกับช่อง อีฟ วีน Channel สอง อีกแล้วนะคะ วันนี้ อีฟ วีนจะมาโยนแบบตั้งขวดกันนะ เห็นก็ทำกันแหละว่า challenge เนี้ย ไปได้หรือเปล่า มันก็ขึ้นอยู่กับดวงนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยว่ามันจะได้ผลไหม หนึ่ง สอง สาม น่ะ ทำไมไม่ตั้ง ทำไมไม่ตั้ง เกือบแล้ว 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 น่ะ เกือบแล้ว ฮึบ อุ้ย จะได้แล้ว จะได้แล้ว ทุกคน ในนิดเดียวอ่ะ น่ะ ยอมว่ะ ฮึบ เฮ้ยชะ เฮ้ยอะ เฮ้ยฮ่า ฮิว ฮิว ฮิฮ่า ได้ไหม เออ มันจะได้ไหม จบเลย challenge นี้ก็ไม่ผ่านนะคะทุกคน พี่อิฟอ่อนเกินไปจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะฝึกใหม่ อืม อ่อนจริงๆนั่นแหละ challenge เนี้ย เดี๋ยวจะลองฝึกใหม่ น้ำหนักน้ำมันไม่ได้หรือยังไงหรือ ต้องเติมน้ำอีกไหมหรือว่า หรือว่าระดับนี้ ใครใครเคยเล่นโยนขวด ไหมคะ โยนขวดแบบตั้งลงอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย วืดอย่างเงี้ย พี่อีฟก็ทำไม่ได้สักทีนะคะทุกคน อืม โทรศัพท์พัง น่ะก็ ก็ก็ทำไม่ได้สักทีหนึ่งอ่ะ มันมันเป็นอะไรเลย เฮ้ย มันได้จับนะเนี่ย ทำได้แล้ว อืม ได้ก็ได้ ความพยายามไม่เคยทรยศใคร ถ้า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องของ อีฟวิน Channel สองนะคะ ถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่อีฟเข้ามาอ่านคอมเมนต์เองนะ ขออีกอย่างหนึ่งสิ ถ้าเห็นสภาพแบบนี้อย่าบูลลี่เด็ดขาด เพราะว่าเกลียดการบูลลี่มากเลย แต่ชอบอย่างหนึ่ง ชอบการเป็นมิตร การเป็นเพื่อนที่ดี สัมพันธ์ที่ดี นะคะ ขออย่างเดียวนะ อย่าบูลลี่พี่อีฟเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ คิมิโนโตะ